วันนี้พามารีวิวน้ำยาง 1,600 ครับกรีดมีดแรกครับ นี่ครับ วันนี้ กรีดตอน 4:30 ครับ เสร็จตอนประมาณ 8:30 ครับ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงครับ เนื่องจากเนื้อที่ตรงนี้มีประมาณ20 ไร่ครับ ดูปริมาณน้ำยางครับ เวลา 3 ชั่วโมงเกือบเต็มถ้วยเลยครับยาง 1,600 เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันบ้างครับเป็นไงบ้างครับ โอ้โหต้นนี้เรา ได้น้ำยางประมาณครึ่งถ้วยเลยครับ น้ำยางไหลดีมากเลยครับ นี่ครับ พามาดูแต่ละถ้วยของมีดแรกครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เกือบครึ่งถ้วยบางถ้วยก็จะมีเต็มเกือบเต็มถ้วยบ้างครับ 1,600 อันนี้ปลูกมาประมาณ30 กว่าปีแล้วครับ นี่ครับ โดยปลูกผสมกับ ต้นมะม่วงหิมพานต์ที่อยู่ตรงนี้ครับในร่องกลางนี้ครับ แต่ว่ามันเริ่มจะตายแล้วครับ นี่ครับ ต้นนี้ก็ได้ประมาณเกือบครึ่งถ้วยเลยครับ ค่อนข้างจะไหลพอใช้ได้เลยครับ ดูฟาร์มใหญ่ ของต้นยาง 1,600 ครับ ใหญ่มากเลยครับโคน ดูน้ำยางครับ อันนี้ก็ได้เกือบครึ่งถ้วยเหมือนกันครับ นี่ครับ ยืนตายแล้วครับมะม่วงหิมพานต์ มีดแรกครับ โอ้โหยาง 1,600 ไหลไม่แพ้251เลยนะครับน้องๆ251เลยครับ ครับดูต้นนี้ก่อนครับมีดแรก251 600ครับ โอ้โห ดูครับ เกือบ เลยครึ่งถ้วยครับ ยังหยดทีอยู่เลยครับปล่อยไว้3 ชั่วโมง นี่ครับ โอ้โห ไหลเป็นที่น่าพอใจแล้วครับ มีดแรก